ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่ปราสาทของอุบาสิกาวิสาขา มิคารมารดา ในพระวิหารบุพพาราม เขตพระนครสาวัตถี พร้อมด้วยพระสาวก ผู้เถระมีชื่อเสียงเด่นมากรูปด้วยกัน เช่น ท่านพระสารีบุตร ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ท่านพระมหากัสสปะ ท่านพระมหากัจจายนะ ท่านพระมหาโกฏฐิตะ ท่านพระมหากัปปินะ ท่านพระมหาจุนทะ ท่านพระเลวตะ ท่านพระอานนท์ และพระสาวกผู้เถระมีชื่อเสียงเด่นอื่นๆ ก็สมัยนั้นแล พระเถระทั้งหลาย พากันโอวาทพร่ำสอนพวกภิกษุอยู่ คือ พระเถระบางพวกโอวาทพร่ำสอนภิกษุ10 รูปบ้าง บางพวก โอวาทพร่ำสอน20 รูปบ้าง บางพวกโอวาทพร่ำสอน30 รูปบ้าง บางพวก โอวาทพร่ำสอน40 รูปบ้าง ฝ่ายภิกษุนวกะเหล่านั้น อันภิกษุผู้เถระโอวาทพร่ำสอนอยู่ ย่อมรู้ชัดธรรมวิเศษอย่างกว้างขวางยิ่งกว่าที่ตนรู้มาก่อน ก็สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาค มีภิกษุสงฆ์ห้อมล้อมประทับนั่งกลางแจ้ง ในราตรีมีจันทร์เพ็ญ วันนั้นเป็นวันอุโบสถ15 ค่ำ ทั้งเป็นวันปวารณาด้วย ขณะนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงเหลียวดูภิกษุสงฆ์ ซึ่งนิ่งเงียบอยู่โดยลำดับ จึงตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราปรารภในปฏิปทานี้ เรามีจิตยินดีในปฏิปทานี้ เพราะฉะนั้นแล พวกเธอ จงปรารภความเพียร เพื่อถึงคุณที่ตนยังไม่ถึง เพื่อบรรลุคุณที่ตนยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งคุณที่ตนยังไม่ทำให้แจ้ง โดยยิ่งกว่าประมาณเถิด เราจักรออยู่ในเมืองสาวัตถีนี้แล จนถึงวันครบ4 เดือนแห่งฤดูฝน เป็นที่บานแห่งดอกโกมุท พวกภิกษุชาวชนบททราบข่าวว่า พระผู้มีพระภาคจักรออยู่ในเมืองสาวัตถีนั้น จนถึงวันครบ4 เดือนแห่งฤดูฝน เป็นที่บานแห่งดอกโกมุท จึงพากันหลั่งไหลมายังพระนครสาวัตถี เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ฝ่ายภิกษุผู้เถระเหล่านั้น ก็พากันโอวาทพร่ำสอนภิกษุนวกะเพิ่มประมาณขึ้น คือ ภิกษุผู้เถระบางพวก โอวาทพร่ำสอนภิกษุ10 รูปบ้าง บางพวกโอวาทพร่ำสอน20 รูปบ้าง บางพวกโอวาทพร่ำสอน30 รูปบ้าง บางพวกโอวาทพร่ำสอน40 รูปบ้าง และภิกษุนวกะเหล่านั้น อันภิกษุผู้เถระโอวาทพร่ำสอนอยู่ ย่อมรู้ชัดธรรมวิเศษอย่างกว้างขวางยิ่งกว่าที่ตนรู้มาก่อน ก็สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาค มีภิกษุสงฆ์ห้อมล้อมประทับนั่งกลางแจ้ง ในราตรีมีจันทร์เพ็ญ เป็นวันครบ4 เดือนแห่งฤดูฝน เป็นที่บานแห่งดอกโกมุท วันนั้น เป็นวันอุโบสถ15 ค่ำ ขณะนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงเหลียวดูภิกษุสงฆ์ ซึ่งนิ่งเงียบอยู่โดยลำดับ จึงตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทนี้ไม่คุยกัน บริษัทนี้เงียบเสียงคุย ดำรงอยู่ในสารธรรมอันบริสุทธิ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุสงฆ์นี้ บริษัทนี้ เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทที่ควรแก่การคำนับ ควรแก่การต้อนรับ ควรแก่ทักษิณาทาน ควรแก่การทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลก อย่างหาที่อื่นยิ่งกว่ามิได้ ภิกษุสงฆ์นี้ บริษัทนี้ เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทที่เขาถวายของน้อยมีผลมาก และถวายของมากมีผลมากยิ่งขึ้น ภิกษุสงฆ์นี้ บริษัทนี้ เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทอันชาวโลกยากที่จะได้พบเห็น ภิกษุสงฆ์นี้ บริษัทนี้ เป็นเช่นเดียวกันกับบริษัทอันสมควร ที่แม้คนผู้เอาเสบียงคล้องบ่าเดินทางไปชมนับเป็นโยชน์โยชน์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ผู้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับ สิ้นสัญญชน์ในภพแล้ว พ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ชอบ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ผู้เป็นอุปปาติกะ เพราะสิ้นสัญญชน์ส่วนเบื้องต่ำทั้งห้า จะได้ปรินิพพานในโลกนั้นๆมีอันไม่กลับมาจากโลกนั้นอีกเป็นธรรมดา แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ผู้เป็นพระสกทาคามี เพราะสิ้นสัญญชน์สามอย่าง และเพราะทำราคะโทสะโมหะให้เบาบาง มายังโลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุสงฆ์นี้ ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ผู้เป็นพระโสดาบัน เพราะสิ้นสัญญชน์สามอย่าง มีอันไม่ตกอบายเป็นธรรมดา แน่นอนที่จะได้ตรัสรู้ในเบื้องหน้า แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญสัมมัปปธานสี่อยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญอิทธิบาทสี่อยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญอินทรีย์ห้าอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญพละห้าอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญโพชฌงค์เจ็ดอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญเมตตาอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญกรุณาอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญมุทิตาอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียรในอันเจริญอุเบกขาอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียร ในอันเจริญอสุภสัญญาอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียรในอันเจริญอนิจจสัญญาอยู่ แม้ภิกษุเช่นนี้ ในหมู่ภิกษุนี้ ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุ ในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียรในอันเจริญอานาปานสติอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันภิกษุเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ภิกษุ ที่เจริญอานาปานสติแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้ ภิกษุ ที่เจริญสติปัฏฐานสี่แล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมบำเพ็ญโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ได้ ภิกษุ ที่เจริญโพชฌงค์เจ็ดแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมบำเพ็ญวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้